สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายของชาวราศีสิงห์ค่ะ เกิดระหว่างวันที่ 16 สิงหาคมถึง 16 กันยายน ประจำเดือนมิถุนายน พ.ศ. 2567 นะคะนะการทำนายของแนนนะเป็นการทำนายดวงทั่วไปนะคะ การงานการเงินความรักสุขภาพแล้วก็คำแนะนำนะคะนะการทำนายของแนนนะเป็นการใช้ไพ่ทาโร่ในการทำนายเป็นแบบสไตล์ของนั่นเองนะ ให้ทุกคนนะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังในการทำนายนะคะนะ เอาล่ะ มาดูซิว่าสถานการณ์ทั่วไปนะของชาวราศีสิงห์ประจำเดือน มิถุนายน 2567 นะคะเป็นอย่างไรบ้างนะจ๊ะ มาดูกันเลยจ้า สี่ดาบนะคะ สี่ดาบ 6 เหรียญนะคะ 3 ดาบนะคะ Page of Wands นะคะ King of Swords 7 ถ้วยนะคะ 10 ไม้นะคะ Knight of Wands The Star นะคะ The Magician King of Pentacles 9 ไม้นะคะ เอาล่ะนะคะนั่นก็เห็นพลังงานของชาวราศีสิงห์เรียบร้อยแล้วนะคะ ชาวราศีสิงห์นะคะ เป็นคนที่ มีงานเยอะมาก นะ หรือว่า คุณเนี่ย มักจะได้รับผิดชอบงานของคนอื่นอยู่เสมอ หรือว่าแบบบางทีเวลาที่คนอื่นเนี่ยแก้ไขปัญหาไม่ได้ มักจะมาให้คุณแก้ไขอยู่เสมอ บางครั้งจนคุณรู้สึกว่าแกล้งฉันไหมวะอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้น หรือว่าได้รับผิดชอบมากมายก่ายกอง แต่ว่า เงินเดือนเท่าเดิม หรือว่าได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง แต่ว่า เงินไม่ขึ้นอะไรประมาณนั้น คุณก็เลยมีความรู้สึกว่าโดนกลั่นแกล้งหรือเปล่า นะคะ ตัวคุณเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างมี power มีความสามารถ และก็เป็นคนที่ตรงชัดเจนเด็ดขาด เป็นคนที่มีชื่อเสียงในองค์กรที่คุณอยู่หรือว่า ในสังคมที่คุณอยู่ เป็นคนที่แบบโดดเด่นมีออร่า อยู่ในสปอตไลท์ที่มีคนแบบ จับจ้องมองจับตามอง แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างมีความสามารถหลากหลายหรือว่าเป็นคนที่มีฝีมือมีความรู้แล้วก็แก้ไขปัญหาได้ทุกอย่างทุกเรื่อง ไม่ว่าปัญหานั้นจะหนักหรือว่าจะแบบแรงแค่ไหนนะคุณก็สามารถแก้ไขได้ ตัวคุณเนี่ยเป็นคนที่ มีความขยันมากยิ่งขยันคุณก็ยิ่งจะมีผลแบบตอบแทนที่ดี มีความมั่นคงเกิดขึ้นมากมายเพราะความขยันของคุณ คุณนะเป็นคนที่ทำงาน มากมายหรือว่าตัวคุณเนี่ย มีทั้งงานหลักแล้วก็งานเสริม ก็เลยมีแบบรายได้เข้ามาหลากหลายช่องทางมีความมั่นคงทางด้านการเงินเพราะความขยันของคุณ ตัวคุณเป็นคนที่ค่อนข้างมีเสน่ห์ หรือว่า มีออร่ามีความเจ้าชู้มีคนอยากจะเข้าหาเข้าใกล้เยอะ มีตัวเลือกเข้ามาเยอะ ไม่ว่าคุณจะโสดหรือว่าไม่โสดก็ตามแต่ตัวคุณก็เป็นที่น่าสนใจของคนหมู่มากหรือว่าคนรอบข้างเพราะตัวคุณเป็นคนที่มีชื่อเสียงมีอำนาจมีบารมีนั่นเอง ก็ถือว่า เป็นคนที่ค่อนข้างน่าสนใจคนหนึ่งเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นนะคะ ความที่คุณเนี่ยมีเสน่ห์ก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของคนที่3เข้ามาถ้าคนไหนที่ มีแฟนหรือว่ามีคู่รัก มีสามีหรือว่ามีภรรยาก็ต้องหลีกเลี่ยงเพราะว่าตัวคุณเนี่ยค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์ที่ร้อนแรงมากให้รู้จักปฏิเสธคนเป็นให้รู้จักในการวางตัวจะทำให้คุณเนี่ยไม่เกิดปัญหาทำให้คุณเนี่ยรู้สึกเครียดหรือว่ากังวลแน่นอนนะคะแล้วก็ช่วงนี้พักผ่อนเยอะๆนะเพราะคุณมีโอกาสที่จะป่วยได้ง่ายเพราะว่างานหนักแล้วก็อากาศเปลี่ยนแปลงด้วยนะคะนี่แหละก็คือสถานการณ์ทั่วไปของชาวราศีสิงห์ประจำเดือนมิถุนายน 2567 นะคะเอาล่ะมาดูซิว่า ทางด้านการงานนะคะเป็นยังไงนะ The Devil นะคะ The Devil 8ถ้วยนะคะ8ถ้วยนะคะ งานคุณนะคะที่ทำเนี่ย เหมือนแบบ ทำมาหลายปีมากนะมีความผูกพันนะคะ Wheel of Fortune นะคะ มีความคิดอยากจะลาออกนะคะ แต่ว่า เจ้านายไม่ให้ออกนะคะ 9 ดาบนะคะ เพราะว่าเบื่อนะคะ งานเยอะ บางทีก็เหมือนโดนเอาเปรียบนะ คนทำก็ทำไปอย่างเงี้ยนะคะ คนไม่ทำก็ไม่ทำอะไรประมาณนั้นนะคะ 9 เหรียญนะคะ คุณรู้สึกว่าค่าตอบแทนที่คุณได้รับนั้นน่ะ ไม่สมกับสิ่งที่คุณทำนะ คุณรู้สึกว่าคุณเนี่ย ทำงานหนัก เยอะกว่าคนอื่น บางคนไม่ต้องทำอะไร แต่ว่ารายได้เยอะกว่าตัวคุณ คุณเลยรู้สึกว่า คุณแบบไม่อยากอยู่ แล้วก็มีความคิดอยากจะโยกย้ายเปลี่ยนแปลง หรือว่าอยากจะหาอะไรที่มันแบบ สบาย หรือว่าแบบที่มันดี แล้วก็ไม่โดนเอาเปรียบแบบนี้ อะไรประมาณนั้นนะคะ การงานก็ค่อนข้างที่จะซีเรียส แต่ว่าคุณ แบบ ยังโดนยื้อไว้อะ เพราะว่าคุณมีความสามารถนั่นเองนะคะ โอเค มาดูซิว่าการเงินนะคะเป็นยังไง การเงินเป็นยังไงนะจ๊ะ 6 เหรียญนะ การเงินนะคะ เป็นอย่างไร 9 ไม้นะคะ Temperance นะคะ Temperance 5 ถ้วยนะคะ 5 ถ้วยนะคะ 3 ไม้นะคะ การเงินนะคะ ก็ สามารถหาได้หลากหลายช่องทางนะ เพราะว่าตัวคุณเป็นคนขยันนะคะ แต่ว่าหามาก็แบบไม่ได้เก็บนะ มีค่าใช้จ่ายเยอะ แต่คุณสามารถ balance ได้ ควบคุมหรือว่า control ได้ จัดการได้ วางแผนได้ดี นะ ทำให้การเงินคุณเนี่ยไม่สะดุดแล้วก็ไม่ติดขัด นะ หรือบางทีเนี่ยคุณก็มีคนช่วยเหลือนะคะ มีทั้งแบบคนในครอบครัว แล้วก็ คนรักหรือว่าคนรอบข้างก็เป็นได้เช่นกัน คนที่คุณสนิทนะคะ โอเค มาดูซิว่าทางด้านความรักนะคะ ก็จะมีคนโสดแล้วก็คนมีคู่นะคะ เดี๋ยวเราจะดูคนโสดก่อนนะคะว่าเป็นยังไง Eight of Wands นะคะ หรือว่า 1 ไม้นะคะ 10 ดาบนะคะ มีความรู้สึกอยากเริ่มต้นใหม่นะคะ แต่ว่ายังมีความรู้สึกกล้าๆกลัวๆ เพราะว่าคุณเคยเสียใจ หรือว่าผิดหวังเรื่องของความรักมานะ 8 ดาบ กลัวนะกลัวจะเป็นแบบเดิม หรือว่ากลัวจะเสียใจเหมือนครั้งที่ผ่านมาที่คุณเคยเจอนะคะ King of Swords นะ ยังไม่ได้แบบว่าให้ใจใครเต็มร้อยนะ มีคนเข้ามานะ แต่คุณก็ยังไม่ได้ให้สถานะนะคะ The High Priestess นะคะ ตัวคุณเป็นคนที่ค่อนข้างมีเสน่ห์ มีความลึกลับนะคะ และก็ยังไม่ชัดเจนกับใคร เพราะว่าคุณกลัวความเสียใจนั่นเองนะคะ โอเค มาดูซิว่า คนมีคู่นะคะ เป็นยังไงนะจ๊ะ คนมีคู่นะคะ เป็นยังไง คนมีคู่นะคะ สามเหรียญนะคะ คนมีคู่เนี่ยนะคะ จะใช้คำพูด หรือว่าถ้อยคำนะ ในการที่ดำเนินชีวิตเหมือนแบบใช้เหตุผลก็ได้นะ The Empress นะคะ มีความรักที่ดีต่อกันนะคะ Knight of Cups มีความดึงดูดยั่วยวนนะคะ ให้คิดถึงนะคะ หรือว่าคุยกันบ่อยก็ได้นะคะ 6ถ้วยนะคะ บางคนที่แบบ ยังเลิกลากับคนเก่าๆไม่ได้ ยังมีความคลุมเครือ หรือยังมีอะไรที่มันแบบไม่ขาดเนี่ย มีโอกาสที่จะคืนดีกันนะคะ 5ไม้นะ คนไหนที่ทะเลาะกันน่ะ งอนกัน หรือว่ายังไม่ได้เลิกกันขาด มีโอกาสที่จะกลับมาคืนดีกันนะ เพราะว่ายังมีความผูกพัน ยังมีการแบบรู้สึกดีต่อกันน่ะนะ หรือถ้าพวกคุณเนี่ยยังไม่คุยกัน คุณก็จะมีโอกาสที่จะได้คุยกันนะ แล้วก็การคุยกันจะทำให้พวกคุณสองคนได้คืนดีกันนะคะ คนไหนที่เงียบไปก็กรุณานะคะ คุยกันแล้วคุณจะได้แบบว่ามีความสุขมากขึ้นนะคะ โอเค มาดูซิว่า ทางด้านสุขภาพนะคะเป็นยังไง ทางด้านสุขภาพนะคะ เป็นอย่างไรนะจ๊ะ King of Pentacles นะ ทางด้านสุขภาพเป็นยังไง The Magician นะคะ The Magician 3ถ้วยนะคะ ก็สามารถควบคุมได้นะคะ Page of Pentacles นะคะ 8ไม้นะคะ ไม่ได้แบบมีปัญหามากมายนะคะ ถึงแม้ว่าจะทำงานหนักแต่คุณก็สามารถ balance ได้นะคะ ควบคุม control ได้ จัดการ กับร่างกายตัวเองได้ดีนะคะ แล้วก็วางแผนดีนะ ระมัดระวังนะคะ ก็เลยเกิดผลดีต่อตัวคุณ ทำให้คุณเนี่ยไม่ค่อยป่วยนะคะ เพราะคุณเนี่ยระมัดระวังนะคะ โอเค มาดูซิว่าคำแนะนำนะคะเป็นยังไง 6 ดาบนะคะ คนไหนนะที่แบบอยู่ห่างไกลกันหรือว่าความสัมพันธ์เนี่ย นะต่างแดนต่างถิ่นต่างชาติต่างภาษาหรือว่าต่างจังหวัดนะคะมีโอกาสที่จะได้เจอกันนะคะ The River นะ แล้วก็คนไหนนะคะที่แบบมีการแบบเลือกไม่ได้ในเรื่องของความสัมพันธ์ทางด้านความรักนะให้คุณเลือกนะคะอย่าจับปลาสองมือเพราะจะไม่เหลือใครเลยนะคะ Page of Cup นะ ให้คุณเลือกนะคะ อย่าจับปลาสองมือนะคะเพราะว่าเดี๋ยวคุณจะไม่ได้เหลือใครในชีวิตนะคะ Queen of Pentacles นะคะคุณเป็นคนที่ค่อนข้างหาเงินเก่งนะ เป็นคนที่ขยันมากๆสิ่งนี้แหละที่ทำให้ ตัวคุณเนี่ย แบบมีความมั่นคงมั่งคั่งร่ำรวย The Star นะคะให้คุณวางตัวดีๆนะคะให้คุณเนี่ยนะแบบ อย่าใช้อารมณ์นะคะในการตัดสินใจอะไรต่างๆนานารับรองว่า คุณนะคะ จะมีความมั่นคงมั่งคั่งร่ำรวยมากขึ้นกว่านี้แน่นอนนะคะโอเคอีก5ใบนะ โชคลาภนะคะ คุณจะมีโชคดีนะคะ เข้ามานะบางคนอาจจะถูกลอตเตอรี่ ถูกในเรื่องของการเสี่ยงโชคอย่างนี้ก็ได้หรือว่า ได้คนรักก็เหมือนถูกรางวัลที่1นะถ้าเกิดว่าคนรักนั้นดี อะไรประมาณนั้นนะคะความรักดีคนรักดีก็เหมือนถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1อะไรประมาณนั้นนะ จะมีความรักที่ดีอะไรประมาณนั้นก็ได้เหมือนกันนะคะ ไก่เกลี่ยนะคะคนไหนที่ทะเลาะกันนะคะที่แบบงอนกันอยู่นะคะ ให้คุยกันนะ หันหน้าพูดคุยนะแล้วคุณจะเข้าใจเขามากขึ้นเขาก็จะเข้าใจคุณมากขึ้นนะคะพยายามแบบ ใช้เหตุผลคุยกันนะคะ โลกส่วนตัว นะคะ อย่าแบบต่างคนต่างอยู่นะคะถ้าอย่างนั้นตัวคุณแล้วก็ตัวคนรักเนี่ยจะไม่มีโอกาสที่จะแบบเข้าใจกันนะ นะคะแต่งงานนะคะ ถ้าคนไหนนะคะที่งอนกันอยู่นะคะเป็นคู่รักกันนะถ้างอนกันอยู่นะคะหรือว่ายังไม่เข้าใจกันนะถ้าคุณง้อกันได้หรือว่าเคลียร์กันได้ก็จะมีโอกาสที่จะมีข่าวดีในเรื่องของการแต่งงานเกิดขึ้น จะมีแบบว่า ความสัมพันธ์ที่มั่นคงมากขึ้นนะคะ เหมือนแบบ กลับมาคุยกันครั้งนี้นะคะก็จะมีโอกาสคุยกันในเรื่องของการแต่งงานนะคะโอเคดูดิใบสุดท้ายคืออะไรนะจ๊ะกลยุทธ์นะคะแล้วก็ ไพ่บอกว่าให้คุณเนี่ยนะวางแผนชีวิตให้มันดีนะคะแล้วก็จะทำให้ตัวคุณแล้วก็ตัวคนรักเนี่ยมีความมั่นคงมากขึ้นแล้วก็จะทะเลาะกันน้อยลงให้ใช้เหตุผลคุยกันนะคะจะทำให้ความมั่นคงของความรักของคุณเนี่ยดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะโอเคจบแล้วนะสำหรับการทำนายของชาวราศีสิงห์ประจำเดือนมิถุนายน 2567 นะคะก็ให้ทุกคนนะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังในการทำนายนะคะถ้าใครชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งให้ด้วยนะจ๊ะที่รักแล้วก็ที่สำคัญกดติดตามเป็นกำลังใจให้แนนด้วยค่ะเพื่อแนนจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะคลิปนี้ไปแล้วจ้ะเจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ